โอ้ย
อุ้ย
เอารับอ่อนๆเลยเนาะ เก้าสอง ไปเก้าสอง
อ๋ออ้อยเก้าสองนึกแต่ว่าบอกหวย
อ๋อบอกไว้จะได้ บอกไว้ก็หนึ่งหก
อ๋อช้างใครตาพริกช้างใคร
โอ้ยสร้างสถานเรือนเจ้านี่ เออเขาเอามาเอออ่า
ช้างใครพี่ดาวเหรอนั่น
ดาวดาว
พี่ดาวมาทำไมพี่ดาว
เออเขาเอามาผูกไว้ดีที่เจ้าของเขาบ่อยู่นะอ่ามึงมึงมึงเด้อมึงเด้อ อ่ามันเป็นตาเลือดเด้อเนี่ยตาพริกเด้อ เอาอ้อยมาไหนลูกเอาอ้อยมา
อ๋อตาพริกแล้วเนี่ย
อ่า เดี๋ยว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 
อย่าพูดเสียงดังเขาจะไม่อยู่กับตาพริกนะ
เออทำไมจะไม่อยู่ล่ะเจ้าของไม่อยู่แล้ว วันนี้ล่ะจัดการเลย
จัดการเลยเหรอ
เออ อ่า
พี่ดาวระวังตาพริกจัดการนะพี่ดาว
มา
กินอ้อยเลยพี่ดาว
ได้เลย อ่า
กินอ้อยเลยกินอ้อยเลย
เจ้าของไม่อยู่แล้ววันนี้เขามาฝากไว้นะวันนี้
เออ
อ่า เขามาฝากเออเจ้าของเขาไปหาหญ้ามั้ง อ้าว ยิน เอาลำใหญ่ๆมาได้ลำใหญ่ๆมา เออ
เอากินสิลูกกินกินเออกิน
มันอ่อนๆนี่ไม่เอาน้ำแข็ง กิน
กินอ้อยเลยลูกกินอ้อยเลย
วันนี้มาอยู่บ้านตาพริกแล้ว
หันหลังให้ตาพริกเลย
เสร็จเลย
ตาพริกพูดเสียงดังเขาไม่ชอบหรอมั้ง อย่าดื้อนะ
อย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อ
อย่าดื้ออย่าดื้อตาพริกจะตีได้นั่นน่ะ
เจ้าของไม่อยู่แล้ววันนี้ โอ้ย
อุ้ย
เอารับอ่อนๆเลยเนาะ
กินกินไม้กินอ้อยรอรอพ่อเลินก่อนนะ พ่อเลินยังไม่มาพ่อเลิน ไปหา หาหาหญ้าหา
หาหญ้าหา
ไม้มาให้ พี่ดาวกินอยู่พี่ดาวรอพ่อเลินนะ พ่อเลินเอามาผูกไว้เนี่ย
โอ้ขัน ขันหู
ตาพริกอย่าพูดเสียงดังสิ พี่ดาวเขาจะจะไม่อยู่กับตาพริกนะ
เออเออเออ ได้สร้างแล้วได้สร้างฟรีได้สร้างฟรี
เนี่ยพี่ดาวมาหาตาพริกแล้ว
ได้สร้างฟรี
อย่าพูดเสียงดัง พี่ดาวเขาจะไม่อยู่ด้วยนะ
ได้สร้างฟรีแล้วได้สร้างฟรีแล้ว
พี่ดาวชอบพูดเสียงเบาๆนะพี่ดาวอ่ะ
อยู่เฉยๆ
เขาไม่ชอบพูดเสียงดังนะ
อยู่เฉยๆ ไอ้หลง
ไอ้หลง หลงก็มาเฝ้าตี เป็นอารักขาของพี่ดาวพี่หลงอ่ะ ใจเย็นๆใจเย็นๆ กินไปเรื่อยๆกิน ตาพริกใจดีนะตาพริกอ่ะ
เออเดี๋ยวตาพริกก็
หาหาหญ้าให้
ตาพริกอยากได้ลูกลูกช้างน้อย
<laughs> ตาพริกอยากได้ลูกช้างน้อย
เอ้า อยากกินอ้อยดีกว่าดีกว่าหญ้า
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ใจร่มๆใจร่มๆ ใจร่มๆ
ใจเย็นๆ
ใจร่มๆ
มาอยู่กับตาพริกตาพริกอย่าทำหนูนะ
ใจร่มๆใจร่มๆ
ตาพริกใจเย็นๆ คงจะไม่นานหรอกพ่อเรินก็จะกลับมาเอาแล้วพ่อเรินเอามาผูก ฝากไว้เฉยๆ
หางใหญ่ดีเว้ย โอ้หางใหญ่ครับเลย
เขาก็จะตัวใหญ่นั่นแหละเหมือนพ่อเขานั่นแหละเนาะ พ่อตัวใหญ่ลูกก็จะตัวใหญ่เหมือนพ่อนั่นแหละ น่ารักจัง
ทำไมไม่ดัง บักกระดิ่งทำไมไม่ดังกระดิ่งอ่ะ
กระดิ่งหาย ลูกกระดิ่งหาย อ๋อไม่หาย ยังอยู่ ตาพริกดู แกสงสารแกรัก หนูดาวจังเลยอ่ะ หมูดาวก็ชอบตาพริกด้วย
เดี๋ยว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  ตากแดด
หมูดาวก็รักตาพริกมากเลยหมูดาวอ่ะหนูดาวอ่ะ รอกินอ้อยนะจ๊ะรอกินอ้อยเดี๋ยวตาพริกเอาอ้อยมาให้กินอีก หมูดาว ดีจังเลยพี่ดาวมาหาตาพริกอ่ะ กินไปเรื่อยๆเลย ตาพริกเอาอ้อยมาให้หนูดาวกินหน่อยหมูดาวหมูดาวอ้อยหมดแล้ว เอามา เอามาเลย หมูดาวมาอาบแดดกับกับแม่หางดีอ่ะ
โอ้แม่หางดีอาบแดดอยู่นู่น
แม่หางดีก็อาบแดดเหมือนกัน
เออต่างคนต่างอาบแดดแล้ววันนี้
ต่างต่างตัวต่างอาบแดด เอาไปให้พี่หมูดาวกินเลยอ้อยอ่ะ พี่หมูดาวชอบอ้อย
เปียกเลย อยู่นี่สักพัก
เดี๋ยวพ่อเริญก็มาแล้ว นี่ อืม กินเลย เอาหญ้าไหม พี่ดาว เอาหญ้าไหม สงสงสัยจะไม่อยากกินหญ้า
อาบแดดใครจะอาบนานกว่ากัน
พี่ดาวอาบแดดนานไม่ได้หรอกพี่ดาวอ่ะ ไม่เหมือนแม่หางดีแม่หางดีชินแล้ว พี่ดาวก็ตัวเล็กอยู่ อาบแดดไม่ได้นานหรอก
มันสิมันสิตายหรือมันสิหยังวะนี่ ต้นดี ได้ไหม ก็คือจากโป่งใบแท้
อ๋อ ไม่ป่งใบสักที <laughs> ไม่ป่งใบสักที ร่มของแม่หางดีเนี่ย ไม่รู้จะตายหรือยังไงเนี่ย อร่อยไหมพี่ดาว นั่น คงจะอร่อยนะอ้อยนะเออ อ้อยกรอบด้วย
เก้าสอง อ้อยเก้าสอง
อ๋อ อ้อยเก้าสองแต่ว่าบอกหวย
อ๋อบอกไว้จะได้ก็ บอกไว้ก็หนึ่งหก
<laughs> นึกว่าแต่บอกหวย
เออหนึ่งหก
ได้มาจากไหนพ่อ พ่อตาพริก เออ เออ กินอย่างอร่อยอร่อยเลย พี่ดาวอ่ะกินอ้อยอย่างอร่อยอร่อยเลย อืม กรอบจะดีกรอบดี อ้อยกรอบดี อ้อยก็เก้าสองกับแปดสี่นะคะ อ้อยอ่ะ พันมันอ่ะ พันอ้อยนะคะ ไม่ได้ใบหวยนะคะ
บ่แม่นอ้อยอันขอนแก่น
ไม่ใช่อ้อยขอนแก่น
อันนี้เก้าสอง
กับแปดสี่
เออ ถ้าเป็นหวยก็หนึ่งหก
<laughs> โอ้ยหนอ ตาพริกใบหวยนะคะ บางทีก็ถูกบางทีก็เฉียด
ดาว ไงลูก
เออ
อ๋อ
มาแล้วนู่นนู่นมาแล้วนู่น
มาแล้วพ่อเลินมาแล้ว
พ่อใหญ่พริกตีไหมลูก
เออ
พ่อใหญ่พริกไม่ตีหรอกพ่อใหญ่พริกรักรักพี่ดาว
ไหน พ่อใหญ่พ่อใหญ่พริกไม่ตีเหรอลูก
ให้ ไม่ตีไม่ตี
โอ้ ว่าจะตีลูกชายของผมเนี่ย
เออไม่ตีหรอกพ่อพ่อพริกใจดี
ไม่ไม่คือไอ้ดาวมันดื้อไง
ดาวไม่ดื้อหรอก ดาวมาอยู่กับตาพริกไม่เห็นดื้อเลย
ไม่ได้เดี๋ยวโดนตี
เดี๋ยวโดนตี
ร่มไม้เนี่ยแม่หางดีจะอยู่ได้ไหมไอ้ดาวมาอยู่ยังไม่มีร่มอยู่เลยนี่
สงสัย จะตายแล้วเนี่ย
เวลาคลอดลูกไอ้แม่หางดีคลอดลูกไปอยู่ที่ไหน
จะอยู่ที่ไหนไปอยู่กับ พี่หมูดาวก็ได้
เออไปอยู่ที่โรงช้างใหม่ก็ได้
ไปขออยู่กับพี่หมูดาวก็ได้
อยู่นู่นแหละลูกอยู่นู่นแหละ
ใจเย็นๆพี่ดาว กินอ้อยอย่างอร่อยอร่อยเลย กวักพ่อเลินเลยน่ะ
ต้องมาไปต้องมาลูกอยู่นู่นแหละ
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปหรอก อยู่นี่แหละ อยู่อาบแดดไปสักประมาณสี่ห้านาทีก็พอแล้วอาบแดดก่อน ใจเย็นๆเออ
เออเวลาพ่อไม่อยู่จะได้ฝากพ่อใหญ่พริกดูแลให้
เออเอามาเอามาผูกไว้ตรงนี้เลย กับ แม่หางดีแม่หางดีก็อยู่ตรงนี้แหละ เออกินเข้าไป เห็นไหม พี่ดาวอ่ะ กินอ้อย อย่างอร่อยอร่อยเลยค่ะ
พ่อใหญ่พริกให้กล้วยแล้วสวัสดีครับลูก
อ่า
สวัสดีครับ
มีกล้วย มีกล้วยสี่หน่วย
<laughs> มีกล้วยสีหน่อย
อ่า
เอาครับก่อน
อ่า
พ่อตาพริกเอากล้วยมาให้พี่ดาว
อีกสามหน่วยให้แม่หางดี
เออ
สามหน่วยให้แม่หางดี
ครับก่อนลูก
สี่หน่วยให้ดาว
เออ
มงคลเอาหวัดดีสวย
สวยสวยก่อนลูกสวยเออ
อ่าเอาอีก
อ่ะอีกเอาอีกเอาอีกลูกเอาอีก
อีกสวยอีก เสียงเสียง
เออ
เออเออ เนี่ย สอง ลูกที่สามเอาหวัดดี
เออ
สวย
เออ
เอาลูกสุดท้าย
อย่าลืมนะอย่าลืมนะ
เสียง เสียง
ตาพริกใบหวยนะคะ
เออเออเอา
หนึ่งหกนะคะตาพริกใบหวย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับแม่หางดี และก็คุณตาพริกด้วยนะคะขอบคุณค่ะ